เฮ้ยโย pop it ผู้คุม
อันนี้ pop it เหรอ
เนี่ย pop it กระเป๋าเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า pop it ผู้คุม
อันนี้แม่ปูเป้อยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะ แม่อยู่ที่ตลาดซอยลาซาลเจ็ดสิบเก้านะคะ ร้านนี้นะคะ ขายของเล่นถูกมากแล้วแม่ก็ช้อปปิ้งบ่อยนะ วันนี้แม่จะมาอัปเดตว่ามีอะไรเพิ่มบ้างนะคะ
โหนี่ pop it เต็มเลยนี่เรียกว่าเป็นขุมสมบัติ
ใช่แล้วอันเนี้ยเป็นคิตตี้แบบที่เราชอบแล้วเป็นกระเป๋าด้วยโยแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยแฮมเบอร์เกอร์เรามีแล้วใช่ไหมแต่แฮมเบอร์เกอร์เราไม่ได้เป็นกระเป๋านี่เป็นกระเป๋าอีกแล้วอะ
เรียกว่าใช้ได้ทั้งพกของแล้วก็มากดเล่น
ใช่แล้วเนี่ยมาดูนี่มาดูนี่เมื่อกี้เราเห็นอันนี้ก็น่ารัก
โอ้ยเล็กๆก็มี
เล็กๆเราเป็นเป็นพวงกุญแจเฮ้ยอยากได้นี่ชอบมากอันนี้เคยเห็นแต่แบบเป็น pop it ประมาณฝ่ามืออะแต่อันนี้มันเป็นอันเล็กๆแล้วมีหลายลายด้วยอะเดี๋ยวจะซื้อไปฝากเฌอแตมด้วยโยคืออะไรอะอะไรอะคือกล่อง
เออ เออ pop it แบบยืดได้
กล่องใส่ของที่ยืดหดได้
เออ
อันนี้ก็น่ารักคือเฌอแตมอะไม่ได้มาโรงเรียนนานมากไงแล้วอันนี้อยู่ใกล้โรงเรียนเฌอแตมเพิ่งได้มา
นี่ นี่ตัวอะไร
ยูนิคอร์นอ้วนไงมีเขายูนิคอร์นอยู่ตรงนี้
นี่พวงกุญแจ
เออเรากำลังดูอยู่เลยนี่ไง Among Us
อืม
นี่มาดูทางนี้เมื่อกี้เจอนี่ด้วยตอนแรกอะนึกว่าสกุชชี่
แอบ
คือลูกบีบโอ้เฌอแตมชอบเล่นมากเลยเดี๋ยวนี้
แอบ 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 เออฉันเจอไม่ได้เจอแล้วชอบซื้อ
แต่เอาจริงๆเด็กไปบีบก็ดีนะมันแบบเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนิ้วนะคะ
อืม อืมนี่รูบิกรูบิกแบบสี่คูณสี่
คืออะไรอ่ะสี่ลูกเหรอ
ปกติมันจะเป็นสามคูณสามนี่เป็นสี่คูณสี่
โอ้ตายตายสามคูณสามแม่งทำไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก
บ้านตุ๊กตา
ไม่รู้เออแต่เป็นบ้านตุ๊กตาอ๋อนี่ไงที่เราเอาไปเล่นกัน
โอโกวาโก
แล้วก็
กีเอียกียะ
เต้นได้เต้นได้ มีหลายแบบมีเป็ดเนี่ยน้องบองก็มีน้องเป็ดดูเป็ดแต่งเท่อะเย้ยตกใจ
บ้าตกใจเลยแล้ว
แม่ไม่ค่อยไว้ใจคุณพ่อหรอกเฮ้ยมันไอ้นี่ได้ดิ
มันต้องดิ้นได้ทานหมดช่วงนี้มีคอลเลกชันดาบพิฆาตอสูรอะไรใหม่ไหม
อุ้ยดาบพิฆาตอสูรยังมีโยเพียบเลยเนี่ยนี่กระเป๋าตังค์นะคะแต่แม่สนใจนี่ไปห้อยกระเป๋านักเรียนได้นี่อุโนสุเกะป้าจำไม่ได้อ่ะที่เป็นหัวหมูป่า
อ๋อ อ๋อนี่เขาถอดหมวก
ใช่ถ้าไม่ถอดถ้าไม่ถอดจะเป็นอย่างนี้ไง
เขาถอดหน้ากาก เอออ๋อเออมีเวอร์ชันถอดกับไม่ถอด
เขา เขาหล่อนะ
แล้วทำไมหน้ากากเขาเล็กกว่าหัวเขาว่าเขาใส่ได้เหรอ
หยอก <laughs> มันเป็นการ์ตูน
เออ
<laughs> มันใส่ไม่ได้ตั้งแต่เอาหัวหมูมาใส่หัวคนแล้วไหม
มีไหม
เยอะแยะเลยอันนี้แบบใส่กุญแจนะคะไม่ใส่กุญแจนี่อะไรอ่ะที่ปอกมะม่วง
เออที่ปอกผลไม้
เฮ้ยเอาไปเอาไปปอกมะละกอเวลาทำส้มตำ
<laughs>
โยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะถ้วยไอติมยักษ์คือข้างในคงมีของเซอร์ไพรส์แหละมันต้องมีเขาด้วยนะถ้าเขามันหลุดออกมามันต้องมีคนไอติมอยู่ตรงนี้
อ๋อ อืม
อ๋อนี่ไงอันนี้แบบเขาติดอยู่กับนี่มันต้องมีคนไอติมอยู่ตรงนี
อ๋
้ เห็นแค่นี้แค่แต่ว่ากรีดการเลยเนี่ย
นี่ไงไซส์เล็กก็มี
เออไซส์เล็กก็มีแต่ไซส์ใหญ่มันว้าวกว่าป่ะ
อืม
<laughs> นี่ pop it อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเลือกกันอีกนะเมื่อกี้ไม่ได้เลือกขอเข้ามาดูรวมๆว่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุย pop it กันว่าเราจะเอาแบบไหนกลับไปนะคะนี่
โอ้
ตัวอะไรอ่ะอุ้ยวัววัวใส่หัว
อ๋อวัวที่มันนั่งแล้วมันก็ใส่หัวแดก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 
เออที่เขาวางหน้ารถกันไหนมันใส่หัวนี่ไง
นี่
อุ้ย
อุ้ยหัวหลุด
โย
แม่ปูเป้ทำหัวหลุด
ไม่ตอนแรกเห็นขาวดำนึกว่าหมาจูดไงเอากลายเป็นวัว
อ๋อ อ๋อนี่ใส่หัวอย่างนี้
เฌอแตมท่องหนังสือดีเปล่าเมื่อวานอะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเฌอแตมดูแล้วเฌอแตมโกรธ <laughs> เฮ้ยเป็นหมูด้วยอ่ะเฮ้ยหลายตัวนะเนี่ย
ช้าง
นี่เหรอช้างเหรอเอาช้างจริงด้วยนี่อันนี้ที่เราสนใจอันนึงเราว่าน้องๆอาจจะอยากได้เพราะว่าหาซื้อยากนะแม่ไม่เคยเจอตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าตุ๊กตานะคะแบบเป็นพลาสติก มีล็อกเปิดปิด
นี่แม่ปูเป้ดูตีลังกาป่ะเนี่ย
เออจริงด้วยจริงด้วยนี่มีตุ๊กตาให้หนึ่งตัวนะคะแล้วเราก็ไปใส่เสื้อผ้าเราก็มีเสื้อผ้าให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆมีเสื้อผ้าตุ๊กตาอยู่แล้วก็มาใส่เก็บใส่ตู้จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็นี่ค่ะนี่นี
โอ่้เซตนี้สุดยอด
เตียงสองชั้น
แล้วมันเป็นเตียงอะไรทำไมมันยาวจังอ๋อเพราะตุ๊กตาเขายาว
ใช่คือเตียงใหญ่มากอะ
อืม
คือเตียงสองชั้นที่เรามีในบ้านตุ๊กตาว่าใหญ่แล้วอันนี้คือใหญ่กว่า
เออ
อยากได้อ่ะอันนี้บายนอนสบายๆเลยอ่ะ
เออนี่หน้าตาเหมือนกับตุ๊กตาแม่ปูเป้นะ
เหมือนแฝดสามเนาะแต่สูงกว่าอุ๊ยเอาไปดีกว่าเล่นเป็นพี่แฝดสาม
เออ เออ เออเป็นวัยรุ่นไงตัวนี้เป็นวัยรุ่น
เออเป็นพี่วัยรุ่นเพิ่งมาจากเกาหลี
เออ
เออเอามามาเดี๋ยวเอาไปดีกว่าโอ้ยน่ารักชอบเตียงมากคือเตียงสวยกว่ารุ่นที่เรามีอีกอ่ะอันนี้ก็เอานะอันเนี้ยคือตู้ เอ ที เอ็ม แบบกดรหัสได้คือน่าจะเห็นคือเห็นขายกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะแต่เราไม่เคยซื้อให้เฌอแตม
ถ้ากดรหัสถูกตังจะออกมา
ถ้ากดรหัสถูกก็คือเปิดได้ถ้ากดผิดก็ก็ bye bye เงินเลยอะ เออ
<laughs> เอาไว้เป็นกระปุกออมสินนั่นเอง
banknote ใช่เป็นกระปุกออมสินค่ะคือเราฝากแบงก์ก็ได้ฝากเหรียญก็ได้ใส่เข้าไปแล้วเวลากดต้องกดให้ถูก
เออ เด็กๆก็เอาไปอย่าไปบอกรหัสใครคนอื่นก็จะเอาเงินเราไปไม่ได้
แล้วพอเด็กๆลืม
แต่จะเอาตู้ไปทั้งตู้เลย
ก็ <laughs> พอเด็กๆลืมรหัสก็จะไม่มีใครช่วยเด็กๆได้อะดิเนี่ยอันนี้ก็น่ารักโย
<laughs> อันนี้ก็ใส่ตังค์เหมือนกันเนาะ
ใช่แต่ว่าเป็นรูปเป้สะพายเป้คิตตี้แล้วเปิดแบบนี้โหน่ารักอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออเออนี่ไงเป็นแบบนี้
เนี่ยอ๋อเปิดฝาตรงนี้เป็นที่กดรหัส
อ๋อมีซ่อนมีซ่อนอืม
โห ซ่อนในซ่อนนะกดรหัสแล้วยังต้องปิดฝาตัวเลขอีกนะเนี่ยอันนี้น่ารัก
โอ้ยเป็นชุดสนามเด็กเล่น
โอ้ย น่ารักมากชิงช้าข้างในเป็นกบเห็นปะ
กบที่ไหนเล่า
ฮะ
อ๋อกบจริงด้วย
กบโอ้ยนี่น่ารักมากๆค่ะแล้วมีตุ๊กตากระต่ายมาให้ด้วยนะคะสองตัวเป็นมีมีบอลให้ด้วยแล้วก็มีโต๊ะทานไอติมทานขนม
เออ
เฮ้ยเซตนี้น่ารักมากอ่ะทำไงดีอ่ะอยากได้ไปหมดเลยอันนี้เรามีแต่ว่าเราเป็นรุ่นเก่าอ๋อนี่เรามีรุ่นนี้นี่จำได้ไหมโอ้ยอยู่หน้าปราสาทเจ้าหญิงไง
อืม
แต่อันนี้รถฟักทองเขาอะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเขาเป็นหุ้ย
เป็นฟักทองแกะสลัก
เออแต่ชอบอะสวยอะสวยโอ้ เป็นฟักทองแกะสลักแต่มาเนี่ยค่ะผมอะตอนแรกๆใช่แต่ตอนที่แรกแรกๆที่เราได้ไปเป็นอย่างนี้แหละ
ไฮไลท์ อ๋อ
แล้วพอไปอยู่แล้วเฌอแตมเล่นสักพักม้าหัวฟูมากเลยอะ
<laughs>
อันนี้โต๊ะโต๊ะแบบเด็กนั่งได้เลยนะ
เออมีที่เป่าผมด้วยอ่ะน่ะ
ใช่น่าจะสูงประมาณนี้แหละตอนเปิดกระจกมันจะมีเสียงฟริง
อ่า
เหมือนแบบบานสองบานนี้มันปิดนี่ไงมันปิดได้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม แล้วที่เป่าผมอะใช้ได้ไหมอ่ะ
เปิด ที่พอผมจะไม่ได้แล้วอะเคยมีเซตนี้แต่ไม่อยู่แล้วเพราะว่าเฌอแตมโตเกินทำละครตั้งหลายเรื่องกับกระจกเนี้ย
อ่า อ่า เฮ้ยแล้วทำไมนี้มาแต่หัวเนี่ย
อันนี้เขาไปให้เด็กแต่งหน้าให้ตุ๊กตาไง แต่งหน้าทำผมนะมีเครื่องสำอางให้แล้วก็มีผมไฮไลท์ให้ไปติดให้ด้วย
อ๋อ
โยนี้เราก็ชอบอ่ะ
ชอบของกินไง
เออจริงมีซาลาเปานี่คืออะไรซาลาเปาทอดติ่มซำอุ้ยติ่มซาลาเปาหมูน่ารักอุ้ยมีบาจ่างด้วยอ่ะเฮ้ยนี่มันเซตอาหารจีน
มีทั้งติ่มซำ โอ้ เออ
เปิดเหลาเฮ้ยทำไมเขากลืนน้ำลายดูแล้วกลืนน้ำลายเลยอ่ะโอ้เฌอแตมเขาอยากได้นี่
อะไรครับ
เซตหมอฟันค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ไม่เคยมีเลยของเล่นที่เป็นเซตหมอฟันแล้วเขาไปเห็นของไอเดียอืมของ
อืม อยากมีเหมือนน้อง
ใช่เฌอแตมไม่เคยมีเซตหมอฟันนี่คืออะไรอ่ะโอ้ยกล่องเครื่องสำอางเปิดมาเป็นชั้นๆนะคะแต่งหน้าได้อุ้ยอยากได้อีกแล้วอ่ะ อันนี้นะคะเป็นเซตคาเฟ่มีเครื่องทำกาแฟสดแล้วก็มีตู้เบเกอรี่
เปิดร้านคาเฟ่ได้
ใช่นี่เราเอาไปใครจะเล่นกับเราเนี่ยโยเล่นกับเราไหม
<laughs>
<laughs> ไปเปิดร้านเล่นกับเฌอแตมได้ไหมเนี่ยก็น่ารักแม่ชอบมาแยกไว้ก่อน โยเรานึกว่าแตงโมแม่นึกว่าแตงโมนะคะเมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้อยู่ในถุงตะข่ายด้วยไง
แม่ปูเป้ ตุ๊กตานี้มีชื่อด้วยนะ
เฮ้ย ชื่ออะไร
ตุ๊กตานางงาม
ตายแล้ว
<laughs> ตุ๊กตานางงามยี่สิบสองนิ้ว
โยไปประกวดไหมล่ะมีสามตัวที่ไม่เหมือนกันเนี่ย
เออ
เดินแล้วก็
ไปทำละคร
ทำละครนางงามตัวอย่างใหญ่เลยอะ
อืม
อุ้ยโยน่ารักบ้านตุ๊กตาบ้านเป็นไอติมอ่ะ
ซื้อไปเล่นละครได้หลายแบบเลยนะ
เฮ้ยเนี้ยซื้อไปเถอะไหม
แบบว่าแฝดสามอยู่ๆก็ฝันขึ้นมาว่าไปอยู่ในเมืองของกินโอ้โห
โอเค เอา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 เดี๋ยวทำเลย
แล้วไก่พวกนี้มาแขวนคอตายอะไรตรงนี้เนี่ย
<laughs> อุ้ยโยทำอะไรเขาอะร้องโอกเลยอะกล่องคุณหมอเป็นเป็นมีกระเป๋ามีสายสะพายด้วยน่ารักมากเลยค่ะอันเนี้ยตะกร้าน่ารักเป็นรูปแอปเปิลใช่ปะเราก็มีฮอทดอกมี
เออ
ขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็มีเนี่ยขนมปังมีไอติมมีเฟรนช์ฟรายมีมีดให้มีเขียงอยู่ข้างล่างไปเล่นทำอาหารได้
อ๋อ เฮ้ยชุดอย่างนี้แม่ปูเป้ก็มีเยอะเยอะแล้ว
ใช่มีหมดแล้วเนี่ยไม่มีตะกร้าแอปเปิล
อืม โอ้โหอยากได้ตะกร้าอย่างเดียว
อืมอยากได้ตะกร้า
แต่ถ้าอยากจะเอาก็ต้องซื้อไปทั้งชุด
ใช่เดี๋ยวขอคิดก่อนนะอันเนี้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้เอาไปเราเล่นเป็นชุดฟาสต์ฟู้ดได้มีเฟรนช์ฟรายมีอะไรพวกนี้เอาจริงๆก็มีหมดแล้ววันเนี้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ baby ไง
น่ากลัว
อ่ะกลัวอะไรล่ะอะไรอ่ะ color decoration
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโยมันคือตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ที่อาบน้ำโดนน้ำแล้วก็จะเปลี่ยนสีจะเป็นอะไรแต่มันเป็นของเทียบไง
อ๋อ
คือของของจริงๆเราก็เคยเห็นเอาลองไปเล่นไหมว่าเป็นไง
มันจะเล่นได้จริงไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิลุ้นไปลุ้นแต่เราจะเรารีวิวไหมล่ะแต่เราบอกเลยนะว่าเป็นของเทียบนี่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 โอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> เอลซ่าเหรอ
อ๋อ เป็นพวกเซอร์ไพรส์เหมือนกัน surprise princess มาพร้อม accessory
ของเล่นเดี๋ยวนี้ชอบออกแนวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะ
ใช่ คือว่าแล้วมันน่ารักมากนะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าบางทีอ่ะเด็กอ่ะสนุกตอนเปิดไง แต่พอเปิดเสร็จแล้วแบบถ้าเกิดได้ตัวไม่โปรดอ่ะ
เออ
นางก็แบบไม่เล่นอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะหน้ากากเหรอ
อะไรอ่ะ หน้ากากหรือกระจับ
หน้ากาก <laughs> เอ๊ะใส่ปากหรือใส่อะไร
หน้ากา
<laughs> หน้ากากเหรอ
ก เดี๋ยวนะ ผ้ากรองฝุ่นอย่างดีอ๋อสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
อืม
support ป้านนี้ไม่รู้มอเตอร์ไซค์ก็คือใส่หน้ากากก่อนแล้วเอาเนี้ย
อ๋อ
ประกบหน้ากากล็อกหน้ากากอีกทีหนึ่งนี่ค่ะนี่นี่นี่แม่ซื้อไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สองลายสองลายนี้
มันคืออะไร
แม่ซื้อ My Melody ไป โอ้โหโยแต้มกรีดมากเลย ไปถึงอ่ะ เราเอาสบู่โฟมอ่ะ สบู่ที่ล้างมือที่เป็นโฟมอ่ะ
อ่า
น้ำสบู่ใส่เข้าไปใช่ป่ะ
เออ
แล้วเวลาใช้ก็กดอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเป็นดอกไม้ขึ้นมา
อ๋อสวยงาม
ที่ ใช่จริงๆอ่ะมันเหมือนแบบมีของญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่แหละ
อืม
แล้วเขาก็ฮิตเล่นกันในเมืองไทยอ่ะยัง
อ๋อ
ต้องต้อง pre-order ต้องสั่งซื้อ
อ๋อทำให้พอมันสวยแล้วทำให้เด็กๆไม่อยากจะล้างมือ
ก็ล้างมือบ่อยขึ้น
<laughs> อ๋อ
ปั๊มงี้ปุ๊บมาแล้วก็ล้างมือเลยนะคะซึ่ง
นึกว่าไม่อยากจะล้าง
ล้างล้างบ่อยขึ้น ซึ่งตอนนี้เหลือสองลาย แต่พี่แอร์บอกว่าเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มครบหกลายเลยนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้สนใจก็มาดูได้นะ นี่นี่นี่เรามาเลือก pop it กันดีกว่า pop it นะคะ ที่เป็น pop it กระเป๋า อันนี้เป็น pop it ใหญ่ๆวิโดเรมอนนี่ตัว
ไอ้มดแดงเหรอ
น่าจะไอ้มดแดงนะ อ๋อเขาต้องออกมาให้เด็กผู้ชายเล่นด้วย
อืม อืม
นี่ก็กระเป๋าเฌอแตมมีแต่มีใบเล็ก คิตตี้นี่คิตตี้เรามีตัวใหญ่ แต่ถ้าจะเอาคิตตี้เราเอาแบบกระเป๋าดีกว่าเราชอบโหสตรอเบอรี่น่ารักมากเป็นกระเป๋าด้วยอะมินิเมาส์เอาไว้ไปดิสนีย์แลนด์นะคะเฮ้ยได้ของร้านนี้กระเป๋าเยอะมากค่ะ อันนี้กระเป๋ารูปผีเสื้อ
วันนี้เรามาบุกตะลุยอยู่ในร้านอย่างเดียวเลยไม่ได้เดินรอบๆร้านเลย
ใช่แล้ว เพราะว่าของเยอะมากนะคะ แล้วของดีๆทั้งนั้นเลย แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะ หรือว่าอยากให้แม่พาไปรีวิว พาไปดูอะไรนะ คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนะ เดี๋ยววันนี้แม่ไปเลือกของต่อกันนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ